แน่นอนค่ะในช่วงต่อไปขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพบกับพิธีกรที่มีความสามารถมากนะคะพิธีกรที่หวานมากเป็นหนุ่มที่หวานซะอ้อยเรียกพี่
เอ๊ะอะไรนะฮะ
อ้อยยังต้องเรียกว่าพี่
อ๋อหวานมากเลยฮะ
หวานมากที่สุดค่ะ
โอ้โหผมว่าหวานไปนะฮะหวานอมเปรี้ยวเปรี้ยวอยู่ลึกมาก
ค่ะขอเชิญพบกับคุณเอกกี้เอกชัยเอื้อสังคมเศรษฐ์นะคะในการประกาศรางวัลประเภท Popular Vote ค่ะ
เอกกีล่าเอกกีล่านะครับแล้วก็
ค่ะ
น้องรักนักร้องผมอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งผิวสีน้ำผึ้ง
ค่ะ
ถ้าโกนหัวแล้วไปออกเพลงอินเตอร์ฮิปฮอปเนี่ยผมว่าดังมาแล้วแต่พอดีว่าเขาร้องเพลงได้ทุกแนว แล้วก็รอแฟนคลับเขา ส่งเสียงดังๆให้เขาด้วยอ่ะ มีป้ายไฟมาขนาดนี้นะฮะเขาเป็นนักร้องเจ้าของรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบนะฮะสาขา Popular Vote ด้วยนะครับประเภทนักร้องเพลงไทยยอดนิยมนะฮะกับ Gun Napatra ครับขอเสียงปรบมือด้วย
ค่ะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เธอยังจำวันเหล่านั้นได้หรือเปล่า วันที่เราร้องเพลงด้วยกัน เธอยังจำเพลงเพลงนั้นได้หรือไม่ เพลงที่ผูกใจเราไว้ แต่วันเวลา อาจทำให้เราเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่การเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแค่ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคนที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ ฉันยังจำวันเหล่านั้นได้ดี จำเพลงที่เราร้องด้วยกัน ไม่ว่าเดือนปีกี่หนาวพัดผ่านฉันยังคงเก็บมันไว้ แต่บางเวลา อาจมีที่เราต้องเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่การเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแค่ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ ขอมอบเพลงนี้กับทุกคนในค่ำคืนนี้นะครับผมให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะจ๊ะ อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ไอ้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ทุกที่ที่เธอหนาวทุกที่ที่เธอเหงา จะมีฉันห่วงอยู่ตรงนี้ ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้เธอมีฉันอยู่ เสมอ ที่มีฉันอยู่เสมอ
ขอบคุณครับ ขอเสียงกรี๊ดดังกับ Gun NapatFanClub อินใจเอื้อ และก็สวัสดีนะฮะสวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะฮะสื่อมวลชนนะฮะผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ที่อยู่ในวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกท่านนะฮะวันนี้เอกกี้นะฮะก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะฮะอุ้ยเกือบลืมต้องสวัสดีแฟนคลับทุกคนจ้า นะฮะผมก็รับหน้าที่นะฮะเป็นพิธีกรในช่วงสุดท้ายนี้นะฮะเพื่อที่จะประกาศรางวัลนะฮะประเภท Popular Vote นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นรางวัลที่ประชาชนคนไทยทั่วประเทศเลยนะฮะได้ส่งคะแนนโหวตนะครับ
วันนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้
อยากขอ
Gun NapatFanClub อินใจเอื้อ
ใจให้เธอเริ่มต้นใหม่
ฮั่นอิสริยะภัทรมานพ
อย่ามองตรงนั้น มามามารัก
ตั้มวราวุธโพยิ้ม
มาเซมาซับมาซับตรงไหล
แกงส้มธนทัศน์ชัยอัด
หยุดเหงาเป็นคุณและ
คชานนทนันอัญชุลีประดิษฐ์
แม้รักเธอสักเธอโลกมันกลม
ถังเบียร์ภูริวัฒน์ธีรชาติ
ไม่รู้เลยว่า
เอาละครับและนั่นก็คือรายชื่อทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอ่ะขึ้นหน้าหน่อยโอ้โห นี่คุณ เอาไฟ follow ช่วยกันด่วนเลย อ่ะ ก่อนที่จะประกาศนะครับผมต้องขอเชิญนะฮะคุณโมมนชนกแสงฉายเพียงเพนนะครับผู้เชิญดอกไม้นะฮะและต้องขอเรียนเชิญนะครับคุณภัทราศิลาอ่อนนะครับประธานกรรมการบริษัท เอส แอนด์ พี ซินดิเคตจำกัดมหาชนนะครับเป็นผู้มอบดอกไม้นะครับ ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นแทนนะฮะ โถใครจะได้ ตั้มตั้มหันอีกข้างหนึ่งเห็นไฟลูก <laughs> อ่ะ พร้อมแล้วนะฮะและสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเอ็ด ประเภท Popular Vote นะฮะสาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมได้แก่นภัสอินใจเอื้อ โอ้ ยินดีกับกันด้วยนะครับ
ผมครับ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ คมชัดลึกนะครับผมที่ให้รางวัลนี้กับผมเป็นปีที่สองติดต่อกันนะครับผมก็ดีใจมากครับตื่นเต้นมากๆปีที่สามครับผมครับครับผม สองปีติดต่อไงเว้นปีหนึ่งครับผม นะฮะก็ปีที่แล้วก็ได้รางวัลนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆขอบคุณ บริษัท Exact และ Scenario นะครับขอบคุณ พี่บอยถกลเกียรติที่ให้โอกาสกับผมหลายๆอย่างที่ให้ผมได้มีโอกาสพิสูจน์ความสามารถตัวเองนะครับผมขอบคุณ The Star ครับพี่ๆน้องๆ The Star ทุกคนที่ นะครับ ยังรักกันเสมอนะครับสิบปี The Star นะครับมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับฝากคอนเสิร์ตสิบปี The Star ด้วย อ่ะนะครับผม ขอบคุณทุกแรงผลักดันนะครับที่ทำให้ผมมีวันนี้นะขอบคุณครอบครัวครับกำลังใจจากครอบครัวแล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับที่น่ารักของผมทุกคนนะครับผม
ครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตนะครับที่โหวตให้ผมได้รางวัลนี้ขอบคุณมากๆครับ
เอาละครับขอบคุณนะฮะแล้วก็แสดงความยินดีกับน้องกันด้วยนะฮะ โอ้โหวันนี้ผมชอบเสื้อคุณมากมีปีกข้างหลังนี่ คุณถ้าคุณแต่งตัวขนาดนี้คุณใส่สลิงยกตัวขึ้นไปเลยไหม <laughs> เอาละครับและเราก็จะได้พบกันใหม่ในปีหน้าอย่างแน่นอนนะฮะวันนี้ขอบคุณนะฮะทุกๆใจนะฮะที่มาร่วมงานนะฮะขอบคุณฉากแสงสีเสียง ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณสื่อมวลชนนะฮะ